วันนี้ก็อยู่กันในเกม Among Us กันนั่นเองนะครับ เป็นเกมแนวเอ่อฆาตกรนั่นเองนะครับ คือก็จะมีฆาตกรแฝงตัวอยู่ในกลุ่มเราเหมือนเอ่อในเกม Roblox ที่ผมทำไปนั่นแหละนะ map ฆาตกรภาคหนึ่ง อี พี หนึ่งอ่ะท่านผู้ชมก็ไปดูกันได้นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยผมรู้จักตั้งแต่ patch แรกจนถึง patch ที่สามหรือว่า patch ที่สี่ปัจจุบันนี่แหละท่านผู้ชม คือ patch แรกอ่ะภาพเขาก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เออไม่ค่อยมีอะไรให้ทำนะ แล้วก็ หน้าเมนูไม่ได้เป็นอย่างนี้นะครับ patch ที่สองเนี่ยเขาก็ อัปเดตมาใหม่ก็จะ ก็ก็จะมีไอแผนที่ใหม่ให้เล่นนะครับ แล้วก็ มีแบบอะไรนะ มีแบบกราฟิกสวยขึ้นนะครับ ประมาณนั้นเป็นการเลื่อนขั้น แล้วก็ patch ที่สามเนี่ยก็จะมีโหมดใหม่เข้ามาชื่อว่าโหมด Hide and Seek นะครับ เดี๋ยวผมก็รีวิวไปทีละอย่างแล้วกันนะครับ อาจจะรีวิวคลิปเดียวไม่จบอาจจะ สองสาม คลิปนู่นแหละท่านผู้ชม ถ้าผมจะอธิบายตั้งแต่ patch แรกเนี่ย ผมคงจะต้องยืมช่องยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะ เพราะว่าผมอธิบายไม่ไหวจริงๆนะ คือแบบน่าลำบากมากนะครับยูทูบเบอร์ช่องที่ผมเล่าถึงก็คือช่องเออ Thanks for Watching นี่แหละท่านผู้ชม ก็ ฝากไปกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าใครสำหรับอยากแบบรู้เรื่องกับเกม Among Us สมัยแต่ก่อนนะครับ แบบ patch ก่อนนะอะไรประมาณนั้น ซึ่งก็มารู้ patch ไอไม่ใช่ดิมามารู้ช่องผมก็ได้นะครับ แต่ว่าคือ ผมผมก็จะเปิดคลิปพี่ Thanks for Watching ให้ดูนี่แหละท่านผู้ชม ก็ขอยืมหน่อยนะครับ ถ้าพี่มาเห็นคลิปนี้นะ ผมมีแบบพูดผิดด้วยนะครับท่านผู้ชมต้องขออภัยด้วย แล้วก็มีลิ้นพันด้วยนะครับ ก็เป็นคลิปตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วแหละท่านผู้ชม แต่ว่าก็ ก็จะเล่นนะท่านผู้ชม โอเคไปไปไปถ้าพร้อมแล้วก็ไปเริ่มดูกันได้เลย
Among Us เกมเสริมสร้างมิตรภาพให้กับเพื่อนฝูง หากกลุ่มเพื่อนคนไหนมีปัญหาพูดคุยกันไม่รู้เรื่อง เราแนะนำเกมนี้ คุณจะคุยรู้เรื่องกันมากขึ้น คุณจะฟังกันมากขึ้น คุณจะตัดสินใจร่วมกันได้มากขึ้น ในเกมนี้ความไว้วางใจระหว่างกลุ่มเพื่อนฝูงสำคัญยิ่งนัก ในกลุ่มของพวกเรานั้นอาจจะมีหนึ่ง สอง หรือสามคน ที่เป็นคนทรยศ เขากำลังวางแผนที่จะจัดการเพื่อนทั้งหมด เราต้องรีบหาตัวให้ได้ว่าใครกำลังวางแผนนี้อยู่ ในขณะเดียวกันทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองที่ต้องทำ และหากทุกคนร่วมมือกันทำหน้าที่ของตัวเองจนเสร็จทั้งหมด ก็ถือว่าเป็นการชนะเกมนี้ไป แต่ถ้าหากว่าในระหว่างที่ทำหน้าที่อยู่นั้น มีเพื่อนคนใดคนหนึ่งหรือหลายคนถูกกำจัด เราต้องรีบดึงหน้ากากคนที่ทรยศเราออกมาให้ได้ จับตัวเขาออกมาให้ได้ ก็ถือเป็นการชนะเกมนี้เช่นเดียวกัน เพราะนี่คือ Among Us
ก็ประมาณนั้นประมาณนี้นั่นแหละท่านผู้ชมโอเคผมพูดถึง patch ล่าสุด patch ปัจจุบันที่เราเล่นหรือยังนะก็มีอัปเดตแผนที่ใหม่เหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูใน shop ก่อนแล้วกันว่ามันมีอะไรบ้างนี่นะครับจะมีแบบให้ซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าแต่งได้คอลเลกชันทางด้านของหมวก นะครับ ทางด้านของชุดแต่งกาย ทางด้านของสัตว์เลี้ยงที่สามารถซื้อได้เออผมลืมบอกนะครับถ้าเราจะซื้อเดี๋ยวเราจะต้องไปเล่นนะครับไปไปไปเล่นในโหมด เออ public นะนี่ ก็จะได้หัวใจอันนี้มานะครับถ้าเราไปเล่นจะแพ้ชนะก็ตามนะครับได้อยู่ดีอันนี้จะเป็นพวกแว่นเสริมความหล่อเท่อะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าแบบ เอออะไรอะท่านผู้ชม เรียกไม่ได้นะครับเพราะว่าลืมแล้วโอเคโอเคมันเป็นภาพพื้นหลังของตัวละครเฉยๆท่านผู้ชม อ่าคอลเลกชันเหมือนเดิมมาอันนี้อ่าเลื่อนลงไปโอเค อันนี้จะเป็นพวกของเติมซะส่วนใหญ่ โอเคเนี่ยซื้อแพ็คได้แพ็คนี่ โอเคโอเค อันนี้มันแพ็คแบบแต่ก่อนแล้วนะครับตั้งแต่น่าจะ patch สองแล้วที่ผมเห็นนะแพ็คอันนี้โอเค ส่วนตรงดาวเดี๋ยวเราก็ต้องน่าจะต้องเติมอย่างเดียวนะไม่มีวิธีอื่นในการเอา โอเคท่านผู้ชมกด play กันเลยนะครับอันนี้ก็จะมีให้เลือกนะครับว่าจะเล่นเป็นโหมดแบบทดลองก่อนหรือว่าไปเล่นกับคนเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมกดไปตรงคนจริงๆเลยนะ Public ประมาณนั้น อันแรกเนี่ยอันนี้คือสร้างห้องของตัวเองนะครับ อันนี้เนี่ยคือเข้าห้องเพื่อนเลยขี้เกียจสร้างเออเข้าเข้าไปเลยโอเคนะครับมันจะมีอยู่สองโหมดแต่ว่า โหมดโหมดที่มันเข้ามาใหม่ตั้งแต่ patch ที่สามหรือว่า patch ที่สองผมจะยังไม่บอกนะครับนั่นก็คือโหมด Hide and Seek แต่ว่าเราจะเล่นเป็นคลาสสิกก่อนนะครับ อันนี้จะมีให้เลือกเป็นตรงที่เป็นฆาตกรนะว่าจะเอา หนึ่งสองสามคนก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอ่ะเออผมว่าเอาผมเอาสองคนเนี่ยนี่นะครับ map เนี่ยตอน patch แรกมันน่าจะมีแค่สาม map หรือว่าสอง map นี่แหละไม่งั้นก็ map เดียวนะครับ patch แรกเออ patch แรกน่าจะมีสาม map นี่แหละท่านผู้ชม แล้วก็ patch ที่สองเนี่ยก็อัปเดตไอ้นี่มานะครับนี่นี่ map นี้ พร้อมกับคอลเลกชันอะไรต่างๆแล้วก็กราฟิกภาพของตัวละครให้สวยขึ้น ส่วน อัปเดตต่อไปก็เป็นอัปเดตโหมดใหม่ Hide and Seek แค่นั้นนะครับก็ patch ที่สามแล้วนี่นะ patch ที่สี่มาแล้วนะครับสำหรับ map ใหม่ โอเคผมก็ยังไม่เคยเข้าไปเล่นเหมือนกันนะ พี่แทงฟูพุชิงก็ทำคลิปไว้ให้ดูอยู่นะแต่ว่าผมก็ยังไม่ไปดูแล้วกัน โอเค ผมก็จะ เออไปทดลองกับบอทก่อนแล้วกันนะครับ จะได้ให้ผู้ชมดูไปด้วยอืม เล่นใน map Airship ธรรมดา นี่แล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว นี่แล้วทำไมล่ะ เป้าเป้าหมายของคนที่ไม่ใช่ฆาตกรเนี่ย ก็คือเราจะต้องไปทำ quest นะครับ quest ที่มัน เออมีอยู่ตรงแผนที่ท่านผู้ชมก็กดไปดูได้นะครับ จะได้ไม่หลง มันก็จะเป็นทางต่างๆ มันก็มีห้องต่างๆ บอกอยู่นะครับว่าห้องไหนเป็นห้องไหนนะ นี่ quest ผมอยู่ตรงนี้มันจะมีแจ้งเตือนนี่ อ่ะ quest แต่ละ quest มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ quest มันไม่ใช่อันเดียวกันด้วยนะครับ อันนี้จะเป็น quest ไอ้ดาวน์โหลดไฟล์นะ quest quest ไม่ใช่ quest นะครับ ลิ้นพันผมบอกแล้ว พูดผิดก็มี ไม่รู้เป็นไรนะครับสงสัยผมเป็นโรคเออละมั้งเอ้ยไม่ใช่ อ่ะตรงนี้จะเป็นทางด้านปุ่มประชุมนะครับ อันนี้จะเป็นห้องประชุมนะ อันนี้จะเป็นห้องประชุม แล้วก็มีหลอด taskbar นะครับ นี่เราจะต้องให้เพื่อนทำงาน ให้หลอด taskbar เนี่ยมันเขียวหมดเลยนะครับ หรือว่าเราจะทำด้วย ถ้าทำให้มันหลอด taskbar มันเต็มปุ๊บเนี่ย เราก็จะชนะไปนะครับ ถ้า impostor เนี่ยฆ่าแบบจนคนไม่เหลือ ก็เราเราก็แพ้นะครับ หรือว่า จะโหวตแบบหาหาแบบอันนี้ก็ได้ อย่างเช่นมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็มี impostor แล้ว impostor ไปฆ่าเพื่อนเราพอดีปุ๊บเราเดินมาพอดีเราเห็นเออเราเราก็ฟ้องคนนะครับ นี่กดตรงนี้เลย เขาเรียกว่า report ไม่ไม่งั้นก็ report ศพก็ได้นะครับ impostor เนี่ยเขาก็จะ หาทางแบบหาทางขี่ตัวประมาณนั้นนะครับ เป็นหาทางหลอกเอออีสานมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ อีสานบ้านเฮา เอออันนี้บอทเนื้อมันก็เลยโหวตมั่วเลย มันไม่คุยอะไรเลยนะบอทมัน มันโหวตมั่วนะ ถ้าเป็นคนจริงเนี่ยเขาก็จะคุยอยู่นะ อ่าผม ผมผมโหวตใครดี อันอันนี้จะเป็น skip นะครับ ถ้าเราไม่อยากโหวตใคร หรือว่าจะโหวตตัวเองก็ได้ หรือว่ากดผิดว่าจะโหวตตัวเอง หรือว่าจะโหวตใครว่ากดผิดก็กดกากบาทออกก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นี่จะโหวตใครบอทบอกเฮ้ยมึงรีบโหวตดินี่นะครับ ตรงนี้ก็มีที่ให้ดูว่ามันมีเวลาคุยกันเท่าไหร่ แล้วก็มีเวลาโหวตเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราทำให้เวลาหมดเนี่ย เราโหวตไม่ทันนะครับ เกมมันก็จะดำเนินการไปเลย โอเค เราโหวตสีดำแล้วกัน อ้าว เพื่อนโหวตสีดำด้วย ทำไมอ่ะทำไมกัน เรียบร้อย ภาพมันสวยขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับไปแล้วสีดำ impostor มีศูนย์คน เราไม่ได้เป็นไง impostor เนี่ย โอเคเดี๋ยวผมไปทำงานให้ดูก่อนทำงาน ทำงานให้หลอด taskbar มันเต็ม นะครับ แต่เราก็ไม่ชนะอยู่ดีวันนี้เพื่อน เพื่อน bot อะ แต่เราก็ไม่ชนะอยู่ดีนะครับ เพราะว่า เพราะว่าเราอยู่กันในโหมดบอทนะ ถ้าเป็นโหมดแบบของแท้เนี่ย คนคนส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยทำงานกันนะครับ เขาจะเพ่งเล็งแต่ฆาตกรไม่รู้ทำไมแล้วก็โดนฆ่าตายแบบโง่ๆบัดดีสีเขียว โอเค รูดบัตรนะครับ ต้องรีบแบบไม่ไม่ต้องรีบรูดนะ ตรงนี้จะเอาไว้ดูได้นะครับ ในห้องแอดมินตรงนี้ห้องรูดบัตรนะครับ จะเอาไว้ให้ดูได้นะครับว่ามีคนอยู่ห้องไหนบ้างนะครับ อย่างเช่นเนี่ยมีมีคนอยู่ห้องแอดมินอย่างเงี้ย แล้วก็เพื่อนคนเนี้ยเพื่อนสีเทาเขามาฆ่าผมปุ๊บ ตัวคนมันก็จะหายไปนะครับ บางทีไอตัวคนเนี่ยเขาก็ออกไปนะครับ ระวังอย่าจับผิดนะ ถ้าถ้าตัวคนหายไปเนี่ย เราต้องรีบมาเช็คนะเผื่อคนเขาตายนะ โอเค เออ อืม quest ตรงนี้อีก อันนี้หาทำ quest ให้ดูเฉยๆนะครับท่านผู้ชม ทำ quest ให้ดูก่อน เออเนี่ย อ่าทำตืดตืดตืดโอเคนะ quest มันมีอีกหลายอย่างนะครับ แต่แต่ละแผนที่เนี่ย quest มันก็จะมีไม่เหมือนกันนะ quest มันยังมีอีกนะครับ นอกจากที่ผมทำอยู่เนี่ย quest มันก็ยังมีอีก โอเค เดี๋ยวผมต้องไปทำ quest น้ำยาใหม่แล้ว เพราะว่ามันเสร็จแล้วมันต้องรอหนึ่งนาทีสำหรับเจ้าน้ำยานี้ สีอันไหนแตกต่างกับเพื่อนก็เอานั่นแหละ โอเค quest เราเสร็จแล้วนะครับ แต่ว่า คือเราไม่ชนะ เพราะว่า ก็อย่างที่บอกนะครับ โหมดบอทถ้าโหมดคนจริงเนี่ยโอ้โห เขาทำงานกันยาก เออลืมบอกนะครับ อย่างหนึ่งท่านผู้ชม patch แรกอ่ะเขาจะบรรจุห้องหนึ่งได้สิบคนใช่ไหม แต่ว่า patch ที่สองหรือว่า patch ที่สามเนี่ยเขาจะบรรจุได้สิบห้าคนนะครับ เออนั่นแหละความดี มันทำให้เกม lag ขึ้นด้วย แล้วเขาก็แก้ปัญหา ทางด้านคนหลุดเกมด้วยนะครับ คือคนเนี่ยเขาชอบหลุดเกมกันนะไม่ไม่รู้ทำไมหลุดนะครับผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมมันต้องหลุดด้วยวะ บัดดีสีเหลือง เดี๋ยวทำ quest ให้ดูก็ ผมก็จะไปเปลี่ยนเป็นตัวอื่นแล้วนะครับ อันนี้เป็นโหมดบอทนะ ถ้าโหมดคนจริงเราไม่สามารถเปลี่ยนได้นะ เราต้องเล่น Survival เลยนะครับ โอ้ quest ต่อสายไฟ มาหน่อย อ่า ต่อสายไฟไปแบบนี้ อืม ต่อไป เดี๋ยวเผลอต่อผิดอันเลยท่านผู้ชม เดี๋ยวไฟช็อตตายเฮ้ยไม่ใช่แล้วท่านผู้ชม ต่อผิดอันมันไม่ได้เฉยๆนะ ไฟช็อตไม่ตายหรอก บัดดีสีเหลือง สีเหลืองยังอยู่ มันมีหลายสีนะท่านผู้ชมเห็นอยู่เนี่ย มันไม่ได้มีแค่แบบบางสีนะ มันยังมีอีกหลายสีเลย ก็เดี๋ยวผมพาไปดูอีกห้องหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกห้องหนึ่ง ที่มันใช้งานได้ ห้องแอดมินน่ะสามารถดูคนได้ว่าคนอยู่ห้องไหนบ้างใช่ไหม แต่ห้องเนี้ยจะมีห้องกล้องดูนี่ เราจะดูกล้องได้นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นโหมด bot bot มันยืนนิ่งๆนะครับ อันนี้ quest ท่อ อ่าเปิดท่อ quest ท่อเนี่ยเวลาฆาตกรเนี่ยฆาตกรเขาจะสามารถลงท่อได้นะครับ ลงท่อได้ เออ ถ้าเราทำ quest ท่อเนี่ย เราเรากด quest ท่อปุ๊บ เราจะสามารถดึงฆาตกรออกมาจากท่อได้นะครับ แต่ว่า ประเด็นก็คือมันมีแบบ crewmate แบบมุดท่อได้ไงเป็น engineer นะครับ มันเป็นไอ้นี่เป็นอาชีพที่อัปเดตเข้ามาน่าจะ patch สามนะครับ หรือว่า patch สองอันนี้จำไม่ได้ โอเคก็ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม ได้เวลาไปรีวิวอย่างอื่นแล้วนะครับ quest ก็มีมีเยอะกว่านี้อีกนะครับ หลายๆ map หลายๆโซนเนี่ยเขาก็จะมี quest เยอะกว่านี้อีกนะแบบ quest ที่แตกต่างกันอะหลายๆแผนที่อะเออนั่นแหละ quest มันแตกต่างกันนะครับ ไม่ใช่มีแค่ quest ที่ผมทำอย่างเดียวนะ จะมีแบบ quest รุ่นอื่นด้วยอะไรประมาณนั้น เรามาดูทางด้านฆาตกรกันบ้างนะครับฆาตกรเนี่ยจะมองเห็นได้ไกลกว่าคนปกตินะครับ แล้วก็สามารถปั่นป่วน เออแผนที่ได้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นการปิดประตูนะ จะปิดประตูห้องไหนก็ได้นะครับ แต่ผมแนะนำ อย่ากดปิดให้มันมั่วนะท่านผู้ชมเอาไว้ใช้เวลายามจำเป็นเท่านั้นฆาตกรเนี่ยเขาก็จะมีปุ่ม ฆ่าแล้วก็ปุ่ม report ไม่รู้ report ทำไมนะ แล้วก็มีมุดท่อ มีแบบ มีการปั่นป่วนที่ผมบอกอ่ะนี่ อันนี้มุดท่อนะท่านผู้ชม นี่เขาจะมุดปุ๊บขาบปั๊บโบ๊ะเป็นอย่างนี้นี่เขาจะ report เองก็ได้ แบบนี้นะ ถ้าคนเรา report ก็จะเป็นแบบนี้แหละนะครับนี่ bot มันโหวตกันไวมากนะ ไม่ได้ตั้งตัวเลยอ่ะ ก็อย่างว่าแล้วเนาะมันเป็น bot ไม่ถือสาอะไรนักหนา ถ้าเป็นคนจริงเขาคุยกันในช่องแชทแล้วป่านเนี้ย โหวตมั่วโหวตมั่วโหวตมั่วโหวตสีน้ำเงินออกไปไปหนีหนีหนีอ่ะสีส้มได้ออกแทน สีส้มอุตส่าห์ skip สีส้มบอกอ้า อุตส่าห์ไม่โหวตไก่นะโว้ย ไม่ใช่ impostor impostor เหลือหนึ่งคน ก็คือผมนี่แหละ ถ้า impostor โดนโหวตออกก็ชนะนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูว่าคนเขาจะ report กันยังไง เหมือน impostor แหละ ต้องทำศพก่อนนะครับ อย่างแรก อันนี้เป็นโหมดจำลองเฉยๆนะเป็นโหมด bot เออนี่ปุ๊บ เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนเป็นคนมาก่อน คนงานสกุลมนุษย์ นี่เห็นไหมมุมมองคนเนี่ยเขาจะมีดำๆด้วยมันจะมองไม่ชัด เท่า impostor นะ impostor เนี่ยจะแข็งแกร่งกว่านี่ไงเราก็ report ไป อู้ จะเจอศพอ่ะเพื่อนเออกูเออเพื่อนจะเจอศพที่ห้องพยาบาลห้องมีนิกน่ะเออพอดีพวกฉันไม่มีหัวสมองนะพวกฉันหัวสมองเทียม ตอนนี้ quest ไม่ใช่ดิท่านผู้ชมตอนนี้ quest ใกล้เต็มแล้วนะครับแล้วก็คนเหลือนิดเดียว โหวตใครดีเออเอาโหวตสีเหลือง อ้าวฉันเกี่ยวอะไรเออไม่ เพราะแกจะต้องเสียใจ โอ้โหบอทมันก็ยังรู้เลยเรียบร้อยนะครับพอผมตาย มันจะมีโอกาสเป็นนางฟ้าอยู่นะครับเป็นนางฟ้าเนี่ยช่วยอะไร ก็จะช่วยให้คนเราเนี่ยมีเออแบบพวกเราเนี่ยสามารถไปเสริมเกราะให้เพื่อนได้เดี๋ยวไปหนึ่ง บอทบอท มันจะมีแบบวิญญาณปกติด้วยนะครับวิญญาณปกติเขาจะทำอะไรไม่ได้นะครับยกเว้นแบบ ทำ quest ได้แล้วก็วิ่งทะลุ ส่วนนางฟ้าก็วิ่งทะลุได้นะครับแล้วก็มี skill แถมนางฟ้าทำ quest ได้อีกนะครับ นี่ เวลานางฟ้าเนี่ยอยากปกป้องคนใช่ไหมรู้ว่า impostor จะมาฆ่าคนปุ๊บเนี่ยนางฟ้าจะใส่เกราะให้แบบนี้ เนี่ยใส่เกราะปุ๊บพอ impostor มา kill ปุ๊บ เออ impostor ก็จะ kill ไม่ได้นะครับแล้วคนที่เกราะแตกก็จะรู้ว่าเฮ้ยใคร kill อะไรประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าผมหาเออวิญญาณปกติไม่ได้นะครับมีมีแค่นางฟ้าเท่านั้นนะครับในโหมดนี้นะ ก็อย่างว่านะมันเป็นโหมดบอท ตอนนี้เราได้ทำการเรียนรู้ไป สองสองตัวแล้วนะครับเอ้ยไม่ใช่สามตัวดิ อ่ะตัวต่อไป นี่นะครับเป็น crewmate รุ่นพิเศษเหมือนกันนะครับเป็นรุ่นที่สามารถดูที่ประจรได้นะครับนี่ ว่าใครตายหรือยังนะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิต สาธิตเลย ฆาตกรมา สาธิตให้ดู เอามุดมาข้างล่างมุดมุดมาทำไมไม่รู้ตรงนี้ มาเลยครับ อ่ะมุดไปห้องกล้องก่อนจะง่ายขึ้นเยอะปาดปั๊บ หึ อ๋อมันเกิดใหม่กันหมดนะครับเมื่อกี้ฆาตกรชนะแล้ว มันเกิดใหม่กันหมดแล้ว โอ้ย ปาดเออ ไปห้องปกติหวัดดีสีน้ำเงิน เดี๋ยวผมตัดตัดไฟเลยดีไหมเนี่ยห่วย ใจเย็นก่อน มันจะมีให้ตัดหลายอย่างนะครับจะมีให้ปิดสัญญาณ ไวไฟ จะมีให้ตัดไฟมีให้ตัดเอ่อถังนิวเคลียร์ของยานแล้วก็มีให้ตัดออกซิเจนนะครับ โอ ทู ประมาณนั้น อันนี้ก็คือคนนะอันนี้คน Impostor รุ่นพิเศษก็ถูกเอ้ยเพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับ อันนี้คือคนนะ อ่าคน ไม่เอามาผิดคนไม่ใช่ ต้องเอาไอ้นี่มาดิที่ประจรอ่ะ เอามาผิดคน <laughs> ไหน อันนี้ ผีแล้วเนี่ยไม่ใช่แล้ว เออ นี่นะครับ เราก็จะดูได้นี่ ใครตายปุ๊บหลอดสีแดงนะครับ แบตหมดปุ๊บ เราต้องไปทำ quest เพื่อที่จะเติมแบตของเขานะครับ ก็จะสามารถใช้ได้อีกครั้ง แต่ว่าตอนนี้ยังใช้ไม่ได้เลย โอเค อ่ะ โอเค เต็มแล้วนะครับ นี่ ก็สามารถดูได้ เราจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างเช่นแบบ มีเพื่อนไปด้วยกันอย่างเงี้ย แล้วเราก็แบบ ผ่านไปสักพักหนึ่งใช่ไหม เรารู้ว่าสองคนนั้นเข้าไปด้วยกัน เราก็เปิดดูปุ๊บ เฮ้ย คนนั้นตายแสดงว่าต้องเป็นคนนั้นที่เป็นเออประมาณนี้เราก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะ มาดูกันสำหรับ crewmate อีกหนึ่งตัวนะครับสำหรับฝ่ายดีของเรานี่ Engineer นะครับ สามารถมุดท่อได้นี่ มันจะโกงนะครับ ไอตัวมุดท่อจะประเด็นก็คือ cooldown ทำไมมันนานอยู่เนี่ย cooldown นานมากนะครับ Impostor เนี่ยมุดได้เรื่อยๆเลยนะครับ แต่ว่า Engineer เนี่ยมี cooldown ด้วยนะ ก็ต้องระวังตรงนี้แหละ ระวังอีกอย่างนึงด้วยนะครับ เดี๋ยวไปมุดท่อต่อหน้าเพื่อนนะ เพื่อนจะคิดว่าเฮ้ยไอ้นี่มุดท่อไป impostor บางคนก็จะแบบรู้อยู่ว่าเอ้ยเป็น Engineer หรือเปล่านะครับ เออ ก็ก็ระวังด้วยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงอะไรไม่ต้องไปสนใจนะครับ โอเค นี่แหละ คุณสมบัติของ Engineer นี่ครับประมาณนี้ Engineer คุณสมบัติมุดท่อได้ เดี๋ยวมุดให้ดูอีกรอบนึง เพื่อไม่ชัวร์ไง คลิปนี้มันรีวิวล้วนๆเลยเนี่ย ยานก็ยังไม่ได้รีวิวด้วยซ้ำ ไม่เป็นไร map มัน map มันกว้างอยู่หรอก ทำ quest สักหน่อย ช้าเหลือเกิน quest นี้รู้ข้อมูล อ่ะ มุดไปอีกรอบนี่ เห็นไหมท่านผู้ชม เออไอ้ไอ้นี่ตายไม่ต้องไปสนใจมัน อ่ะ นี่เปิดพลังงานให้ไหลถึงด้วย รอมุดท่อไปด้านนู้นดีกว่า ท่อมันก็มีหลายห้องอยู่นะครับ ไม่ใช่มีแค่ สองสามท่อนะ ท่อเนี่ยเต็มเลย เลท่อรอเท่นะครับ มันจริงๆมันมีจุดแอบฆาตกรอยู่แล้ว แต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาบอกนะ เดี๋ยวบอกแล้วนี่แหละมุดท่อไปก่อน ปั๊บ ปั๊บนี่สีดำมาพอดีเลยนี่เขาจะแอบตรงนี้กันนะครับแต่ว่าประเด็นก็คือมันเห็นชื่อไง เออครับ ถ้าไปเล่นในโหมด Hide and Seek เนี่ยคือ คือไอ คือคือมันไม่ใช่แนวเดียวกันนะครับแต่ว่าเดี๋ยวค่อยเล่าเนาะคือไอ้ crewmate เนี่ยเขาจะปิดชื่อทั้งหมดเลยนะครับเขาจะปิดไม่ให้เห็นชื่อทำให้เราสามารถแอบได้นะครับโหมด Hide and Seek ก็ฆาตกรจะโคตรเถื่อนถูก buff นะครับ เออแต่ค่อยมารีวิวเถอะท่านผู้ชม แค่นี้ก่อน มาตัวไหนอีกไหม อืมฆาตกรวิเศษนี่นี่นี่ฆาตกรวิเศษ นี่ฆาตกรตัวนี้คุณสมบัติของเขาก็คือสามารถแปลงร่างได้นะครับ ปั๊บนี่โคตรขี้โกงอ่ะท่านผู้ชมตัวนี้ขี้โกงมากอันอื่นก็ปกตินะครับแต่ว่าก็คือมันสามารถแปลงร่างได้แค่นั้นนะครับแต่ว่าใครมันประกาศอะไรแถวบ้านผมวันเนี้ยแต่ระวังอย่างหนึ่งนะครับอยู่ไปเรื่อยๆก็หมดมีการแปลงร่างได้เหมือนกันนะแบบหมดการแปลงร่างแล้วก็จะไปแปลงต่อหน้าเพื่อนเหรอเพื่อนจะรู้ นะครับ ว่าเราคือครูเอออะไรว่า impostor กลายพันธุ์นะหรือว่าฆาตกรกลายพันธุ์นั่นเองโอเคปิดตรงนี้ไปก่อนนะครับนี่ อย่างเช่นเนี่ยมีเพื่อนอยู่สองคนเราอยากให้คนในคนใดคนหนึ่งเนี่ยมันโดนโหวตออกเราแปลงร่างเป็นมันนะครับอย่าไปแปลงร่างต่อหน้าเพื่อนละท่านผู้ชม อย่าไปแปลงร่างต่อหน้าเพื่อนนะแล้วก็แบบเพื่อนสองคนมาคุยกันแล้วเราก็เอาตัวนี้ไปปาดแล้วอีกเพื่อนคนหนึ่งก็ว่าเฮ้ยสีนี้เป็นคนนี้เป็นโหวตมันเลยเออนั่นแหละนั่นแหละท่านผู้ชมมันจะโคตรโกงที่ตรงนี้นะครับ โอเคก็พอไว้สำหรับคลิปนี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันยาวก่อนโอเค ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเล่นกับคนจริงกันนะครับท่านผู้ชมอับปายไปกัน ปิดคลิปสิวะจูจู